ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องนี้
เรื่องนี้เหมือนหนูเกริ่นกับพี่เป้ไปเกี่ยวกับเรื่องของ ลุงลุงหนูที่เพิ่งเสียนะคะ
อืม ครับ
ก็เหตุการณ์นี้คือหนูอ่ะ ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ลุงเขาแบบเหมือนทำพิธีหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบมันตรงกับที่ลุงพูดอะค่ะหนูไม่รู้ว่าช่วงเวลามัน สอดคล้องกันหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมๆ ครับ
ก็มันมีอยู่วันหนึ่งค่ะพี่เป้ที่เราก็เลื่อน Facebook ไปเรื่อยๆ แล้วคราวเนี้ยเราไปเห็นโพสต์ของพี่ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นญาติกันเขาโพสต์ว่า
ครับ
หลานของแฟนเขาอะค่ะ
อืม
ได้ไปเที่ยวไปล่องแพ
อา
แถวแถวเขื่อนแถวบ้านนี่แหละค่ะแล้วทำแล้ว ตกแพ
อืม
หาไม่เจอพี่
เออๆ
แล้วเราก็เหมือนแบบติดตามข่าวแล้วก็คอยถามว่าเจอหรือยังเพราะว่าเราห่วงพี่เพราะว่าตอนนั้นแกแบบเหมือนแกท้องอยู่ ว่าแกก็ต้องไปหาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งเรือไปหากลางเขื่อนกลางอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ด้วยความที่เราแบบเป็นห่วงอ่ะ เราก็แบบคอยถามตลอดว่าเจอยังพี่เจอยังบอกยังไม่เจอเลยเนี่ยนักประดาน้ำมาแบบเยอะมาช่วงซึ่งตอนนั้นอ่ะ หนูอะยังไม่ได้เป็นอาสา
ครับ
ยังไม่ได้เข้าร่วมอาสา เขาก็เหมือนแบบหากันวนอยู่ตรงแถวแถวที่เพื่อนเขาบอกว่าเนี่ยตกตรงเนี้ย แล้วถามว่าทำยังไงตกเมาเหรอเขาบอกว่า ไม่ก็เหมือนแบบเต้นอยู่ข้างๆแพแล้วอยู่ดีๆก็ตกน้ำลงไปเลย
อืม เซ
ใช่ค่ะ
อาจจะเซอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าแพที่หนูเคยไปเนี่ย มันต้องมีทุกที่อะค่ะพี่เป๊ะ ยังไงมันก็ต้องมีเหมือนคล้ายๆเป็นรั้วใช่ปะล้อมรอบแพอยู่แล้ว
อาใช่เขากั้นเอาไว้
ยังไงมันก็ไม่ตกใช่ แล้ว ปกตินะแพเขาจะจอดให้เล่นน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยจะตกช่วงที่
ใช่ถูกต้อง
เหมือนขากลับ จะกลับมาเงี้ยแล้วตก
อ๋อ กำลังเคลื่อนที่
ใช่ค่ะ
เออๆ
แล้วก็หากันอยู่ประมาณสัก2-3 วันจน มีเย็นวันหนึ่งที่
โอ้
หนูอะเห็นพวกญาติพี่น้องหรือก็แล้วก็พี่คนเนี้ยค่ะมาที่บ้านซึ่งตรงข้ามกับบ้านหนูเนี่ยแหละ
ครับ
หนูก็เลยข้ามไป เพื่อถาม ว่าเป็นยังไงพี่เจอหรือยังอะไรเงี้ยเขาบอกยังไม่เจอเลยเนี่ยพี่มา เหนื่อยก็เลยมาพักที่บ้านอะไรแบบเนี้ย
เออ
ก็เดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะกลับไปใหม่แบบพากันมาหาข้าวกินหรือมาอาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
หนูก็เลย เหมือน เดี๋ยวหนูลองถามลุงให้ดีกว่าเราก็เลยอาสาโทรหาลุง ซึ่ง ตอนนั้นถามว่าเราเชื่อไหมเราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกับลุงอะค่ะ
อืม
เราก็เลยโทรหาแล้วบอกว่าเนี่ยหลาน ของแฟนพี่เขาอะ ไปล่องแพแล้วก็ตกน้ำ
อืมครับ
ลุงช่วยอันนี้หน่อยได้ไหมว่า จะเจอตอนไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่มีหวังแล้ว
เออๆ ครับ
คราวนี้ลุงก็เลยเหมือนแบบเขาก็เหมือนเราอะได้ยินลุงพูด ซึ่งลุงหนูก็สวดมนต์เชิญนู่นเชิญนี่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่เป๊ะ
อาๆๆครับ
สวดแบบเชิญ พญานาคราชอะไรของเขาสักอย่างเนี่ยมาแล้วก็พ่อปู่นู่นปู่นี่มา
อืมๆ
ทุกอย่างเลย
เออ
จนเหมือนสื่อสารได้
ครับ
ว่าองค์ พญานาคองค์ที่เฝ้าอยู่ที่เขื่อน
อืม
เป็นองค์สีแดงค่ะ แล้วก็มีเก้าเศียร
ครับ
แล้วลุงเนี่ยหนูได้ยินว่าเหมือนแบบพูดว่า ทำไมถึงเอาเขาไปอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ได้ยินว่าอ๋อ มันปากดีเหรอ
อืม
มันไม่สมควรพูดแบบนั้นอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์บนแพเนี่ยเขาไปพูดอะไรยังไง
เออ
แล้ว เหมือน ลุงบอกว่าเขาอ่ะไม่ให้ขึ้น ตอนนี้ยังไม่ให้ขึ้นมา
อืม เออ
ซึ่ง ลำตัวของพญานาคอันนี้เป็นความเชื่อคือเหมือนเขาทับร่างไว้อยู่อ่ะไม่ให้ลอยขึ้นมาซึ่งมันก็ 2-3 วันแล้วปกติคือมันก็ต้องลอยแล้วอะค่ะถ้าเป็น
อืม ครับ เออๆ
ร่าง ก็ไม่ลอยขึ้นมาจนแบบ แล้วลุงก็พูดมาคำนึงว่า ผู้ชายใช่ไหมคือถามหนู
ครับ
หนูบอกไม่รู้เดี๋ยวหนูถามพี่เขาก่อนแล้วหนูก็เปิด speakerphone เขาก็บอกว่าผู้ชายใช่ไหม
อืม
เด็กผู้ชายประมาณอายุ16-17ใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่ใช่ญาติเขาอะค่ะบอก
ครับ
แล้ว เขาบอกใส่เสื้อสีฟ้าใช่ไหม เนี่ยมันนั่งร้องไห้อยู่
อืม
แต่เดี๋ยวเขาก็ปล่อยแหละเขาปล่อยแต่เขาจะให้ร่างแค่ร่างขึ้นมาแต่เขาไม่ให้วิญญาณขึ้นมา
โอ้โฮ
ก็คือเหมือนตอนที่หนูถามว่าเจอหรือยังเนี่ยเขาก็บอกว่าทำพิธีขอขมาแล้วอะไรก็แล้วจุดธูปจุดอะไรบอกเจ้าที่เจ้าทางทุกอย่างแต่ไม่ขึ้น
ครับ
จนลุงหนูก็สื่อสารบอกว่าก็เองอะไปปากดี มึงปากไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด่าแบบ
อืมๆ
ด่าหยาบเลยอะค่ะพี่
ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้ลุงก็เลยเหมือนแกคุยกับใครอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะซึ่งเราไม่ได้ยินเสียงอีกคนหนึ่ง แต่เราได้ยินเสียงลุงพูดจนลุงบอกว่า เดี๋ยวให้ญาติเขาอะ ไปที่เกิดเหตุ
อืม
แล้วก็เตรียมข้าวกับข้าวของหวาน ตอนนั้นหนูจำไม่ได้ว่ามีเหล้าหรือเปล่าแล้วก็จุดธูป เท่านั้นเท่านี้ ให้เป็นสายเลือดของน้องเขาอะค่ะทำ
อา
แล้วเดี๋ยวจะเขาก็จะปล่อยร่างขึ้นมาเองแต่เขาไม่ให้วิญญาณขึ้นมา
โอ้
จน พอเขาได้ยินแบบนี้เขาก็เลยพากันขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปก็ไปหาซื้อเขาก็ถามว่าถามหนูว่าต้องซื้อนั่นซื้อนี่ซื้ออะไรทุกอย่าง
เออ
พี่เป้ใช่ไหมว่าหนูก็เลยถามลุงว่าเออ แล้วจะเจอประมาณกี่โมงอะ
เออๆ
ลุงบอกเป็นเวลาไม่ได้แต่ลุงบอกว่าโพเพซึ่งตอนนั้นที่หนูโทรคุยอะประมาณ4 โมงเย็น
ครับ
เขาบอกว่าโพเพโพเพนี่กี่โมงอะลุง
เออๆ
ก็เกือบค่ำอะ
เออๆ
จนแล้วระยะทางจากบ้านเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุอะค่ะมันก็ไกลอยู่พี่เกือบชั่วโมงเลย
ครับ
กว่าเขาจะไปหาซื้ออะไรอีก จนเขาขับรถออกไปได้ นานอยู่ค่ะ
อืม
เขาโทรกลับมาบอกว่า นี่เจอแล้ว
ว่า เจอ
เจอค่ะ
เออ
หนูลืมเล่าไปว่าหนูถามว่าแล้วลุงรู้ไหมว่าร่างอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าอยู่แถวแถวเนินอะเนินกลางน้ำแหละลองไปหาดูอยู่แถวแถวนั้นแหละ
ครับ
อยู่ตรงที่เขาหากันบ่อยๆนั่นแหละลุงพูดแบบนี้
อืมๆ
พอ พี่หนูโทรมาบอกว่านี่เจอแล้วเจอตอนประมาณสัก หกโมง หกโมงกว่าๆค่ะพี่เป้เกือบทุ่ม
โอ้เกือบค่ำพอดี
ใช่ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแล้วพี่ถึงไหนแล้ว พี่ใกล้จะถึงแล้วแต่พี่ยังไม่ถึงเลยแต่ว่าเขาโทรมาบอกว่าเจอแล้ว
อืม
กำลังเอาร่างขึ้นมา
ครับ
ก็อยู่ตรงเนินตรงนั้นพอดีค่ะพี่เป้ อยู่ระหว่างช่องของเนินพอดี
เออ
ซึ่ง คุยกับนักประดาน้ำแล้วนักประดาน้ำบอกว่าตรงเนี้ย วนหาเป็น10 รอบก็ไม่เห็น
อืม
แต่อยู่ๆแบบอยากลอยก็ลอยขึ้นมาตรงนั้นเลย
ครับ
แล้วพอเอาขึ้นมาแล้วทำสิ่งที่ทำให้หนูเชื่อเลยอ่ะเชื่อลุงเลยอะ
คือ
เขาใส่เสื้อสีฟ้าจริงๆค่ะพี่เป๊
เออๆๆ
มันที่ลุงบอกเลยใส่เสื้อสีฟ้า
เออ
แล้วก็ สภาพศพอ่ะมันไม่เหมือนคนจมน้ำพี่ มันเหมือนคนเพิ่งเสีย
อืม
แต่หายไป3 วันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันคนเพิ่งเสีย
เดี๋ยวคือถ้าคนจมน้ำเกือบ3วันนี่ต้องอืดแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่อันนี้สภาพศพคือเหมือนคน
ใช่ไหม เพิ่งจม
นอนหลับใช่เหมือนคนเพิ่งจมเหมือนคนเสียชีวิตแบบเพิ่งจมไป
อุ๊ย
ขึ้นมาก็มีแค่แบบปากซีด หรือให้หนูเปรียบเทียบกับศพจมน้ำที่หนูเคยไป ร่วมหากับเขาอะ
เออ
คือมันต้องมีฟองอากาศถึงแม้ว่าจะจมแค่15 นาทีเลยก็ช่าง
ครับ
มันจะต้องมีฟองอากาศออกจากทางปากทางจมูก มีเลือดออกแต่เนี้ยไม่มีเลยค่ะ เหมือนตัวอ่อนปวกเปียกแล้วก็นอนเหมือนคนหลับไปเฉยๆค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม ครับ
ลุง
เล่าให้ฟัง
หนู ไม่เล่าให้ฟังเหมือนหนูอะไปถามลุงแล้วมันตรงกับที่อันเนี้ยค่ะ
อ๋อ เออตามที่เขาตกแพเลยอะ
ใช่ค่ะพี่เป้
ครับ
มันเป็นเรื่องสั้นๆนะคะ
เออ แล้ว เราไม่ได้รู้ลงลึกไปกว่านั้นได้ถามลุงไหมว่า เขาได้ไปพูดจาไม่ดีอะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้ที่หนูถามมา
เออเออ
เหมือนเขาพูดว่ามึงเอาตีนหย่อนลงไปตรงเนี้ยมึงไม่กลัวเหรอว่าข้างล่างเขาจะมีแบบอะไรแบบเนี้ย
เออๆครับ มันก็เป็นปกติอยู่แล้วคนที่ไปล่องแพก็ต้องเอาเท้าจุ่มน้ำเออ
อ่า ใช่ค่ะแล้วเหมือน คน น้องคนที่ตายอ่ะเหมือนพูดว่า จะมีเตี้ยอะไรไม่มีอะไรเหรอมันก็แค่เป็นน้ำเฉยๆอะไรเงี้ยมึงอ่ะคิดมาก
อ๋อไปด่าไง
ใช่ค่ะ
เออหรืออาจจะมีมากกว่านั้น ที่เขาที่น้องเขาพูดเราก็ไม่รู้อะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่เป้
เออๆๆเฮ้ยบางทีอะเราไปคือพี่เขาเคยไปเที่ยวแพแล้วก็บรรยากาศ
เป็น
การล่องแพหรือว่าตามแม่น้ำเนี่ยนะ บอกตรงนะ น่ากลัวนะ <chuckles> เอาน่ากลัวจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งเลย เราไม่รู้ไงว่า ใต้น้ำอะมันมีอะไรใช่ไหมแล้วยิ่งเป็นจังหวัดที่เขา ล่ำลือกันด้วยอย่างเงี้ยมีเป็นตำนานเป็นอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันอดนึกไม่ได้อดคิดไม่ได้นะสำหรับคนที่เขาเชื่อต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่เขาเชื่อนะเออมันจะดูขลังมันจะดู น่ากลัวแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า ทำตามกฎอยู่ในระเบียบของเขาแค่นั้นเอง เออแต่
ค่ะแล้วมันมี
เอออะ
อีกนิดนึง
ครับ
คือพอหนูได้เข้ามาอยู่ใน อาสากู้ภัยเนี่ยเราได้เจอกับนักประดาน้ำ
เออ
นักชุดที่ดำวันนั้นนะคะ
ครับ
เราก็เลยถามว่าเออเราก็เลยบอกว่าเนี่ยตอนนั้นเมื่อ ประมาณสัก5-6 ปีที่แล้วอ่ะก็มีคนจมที่ว่าล่องแพอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่า แล้วหนูก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังก็เลยบอกว่า
เออ
พี่อะเห็น
เห็นเห็นอะไร
เป็นดวงตาใหญ่ๆอยู่ใต้น้ำค่ะพี่เป๊ะ
เฮ้ย ดวงตา
เป็นดวงตาใหญ่ๆอยู่ใต้น้ำ
เออ
ใช่ค่ะ
โอ้ คือพี่เคย คือล่องแพมันก็อาจจะไม่น่ากลัวสักเท่าไรเพราะมันมีหลายคนมันมีแพที่เป็น ใหญ่ๆอะนะเออแต่ถ้าเป็นเรือเล็กๆที่เรานั่งกันไม่กี่คนน่ะไอ้อันเนี้ยน่ากลัวเพราะว่ามันเล็กไงเข้าใจเปล่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็การล่องแพนะครับบางที บางคนบอกว่า ตกลงไปไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยมันก็แพก็ไม่ได้เลื่อนไม่ได้เคลื่อนที่ไปไวไปไกลหรือว่าแบบเหมือนที่เขาขับเรือกันไวๆไม่ใช่อย่างนั้นบางทีเขาก็จอดเอาไว้แต่อย่าลืมเลยครับว่า
ใช่ค่ะ
หนึ่งเลยถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป นะครับสองถ้า ข้างล่างใต้น้ำบางทีเราดูว่าน้ำมันนิ่งๆแต่ข้างล่างมันอาจจะเชี่ยวก็ได้ใครจะไปรู้ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นนะครับเราอย่าประมาทนะครับ เขามีที่กั้น ก็อย่าไปโหนหรืออย่าไปนั่งบนนั้นแค่นั้นเองนะครับเวลาที่ไปห้องน้ำตอนกลางคืนอย่างเงี้ย นะครับเวลาแพ ล่องไปนะครับพาเพื่อนไปด้วยบางคน ไม่เคยขึ้นบนแพเลยไม่เคยขึ้นเรือเลยบางทีแบบเดินลุกขึ้นอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่มันเลื่อนเงี้ยอาจจะหงายหลังได้อย่าประมาทนะฮะนะครับส่วนเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องนี้ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อต้องบอกก่อนนะครับ
ค่ะ
กับการที่ ปากดีนะครับไม่เชื่อก็ ยังลบหลู่อีกนะครับอาจจะพูดที่มากกว่านี้เราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะ เขาคงไม่บอกหรอกว่า กู
อืมปากดี
ไม่อยาก ไม่อยากให้มันขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะ เขาบอกว่าให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมาแต่ร่างแต่วิญญาณน่ะ ยังอยู่
ยังอยู่
นั่นก็แปลว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็น สิ่งที่เราเชื่อกันนะ คนที่เขาเอาไว้อ่ะ อาจจะเป็นอะไรที่อยู่ใต้น้ำนั่นก็แปลว่าเขาเอาวิญญาณ ของผู้ชายคนนี้ของคุณคนนี้ ไปเป็นอะไรอ่ะนะ
ไปเป็นบริวารค่ะ
นี่ไงใช่ไหมอย่างที่เราคิดกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าการที่เราไปเป็นบริวารเขาว่า จะได้ ออกมาเมื่อไหร่ ไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้ค่ะพี่เป
โอ้โหแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาศพของเขาก็มาทำพิธี
ไปทำพิธีค่ะใช่ค่ะ
ไม่มี อะไรมาเข้าฝันหรือไม่มีอะไรที่มาสื่อกับญาติเขาเลยเหรอ
ไม่มีค่ะน้องไม่เคยมาเข้าฝันไม่เคยมาให้เห็น
นี่ โอ้ นั่นไง แล้วหลังจากนั้นคืออ๋อก็ไม่ได้ทำพิธีขอขมาหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ปล่อยแบบนั้นเลยเหรอ
ก็ขอเข้ามาค่ะแต่ว่าได้ขึ้นมาแต่ร่าง
หมายถึงว่าตอนที่
ก็
เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย เขาเอาร่างขึ้นมาให้แต่วิญญาณเนี่ย ไม่ได้ส่งกลับขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้ไปขอขมาอีกรอบใช่ไหม
ก็ไปค่ะพอร่างขึ้นมาแล้วเขาก็ สิ่งที่เขาซื้อไปตอนที่ลุงบอกเขาก็ไปทำการขอขมา
อ๋ออ่ะ ก็ถือว่านะ เฮ้ยเนี่ยเรื่องนี้ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆนะฮะไม่เชื่ออยู่เฉยๆอีกอย่างหนึ่งถ้าตรงนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เขาเชื่อกัน นะฮะไม่ได้ทำเรียกว่า ไม่ได้ทำอะไรที่มันให้เราเห็นนะ แต่คนที่เขาเชื่อคนที่เขาอยู่ตรงบริเวณนั้นที่เขาเชื่อกันที่เขาศรัทธากันนะ นั่นแหละ ระวังอันนี้อันตราย นะ
ค่ะ
เขาอาจจะ อื้อฮือทำร้ายร่างกายคุณได้นะครับอ่ะนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะน้องนินะ
ที่จริงหนูว่าเรื่องเนี้ยมันสั้นไปหนูอยากมีแถมอีกเรื่องหนึ่ง
อ้าวได้สิ
มันเป็นเรื่องแบบ
นานๆจะมาสักครั้ง
สั้น สั้นๆเลยค่ะ
สั้นๆได้อ่ะ เออ
คือหนูอ่ะได้รู้จักกับพี่คนหนึ่ง
ครับ
ชื่อว่า พี่เอก
พี่เอ็กซ์
ใช่ค่ะ
ครับ
คือพี่เอกเล่าให้ฟังว่าแกเป็นคนที่แบบกลัวผีมากเลยพี่เวลาหนูพูดเรื่องผีอะแกก็จะบอกว่าอย่าพูดดิอย่าพูดดิอะไรเงี้ย
อืม พี่เอ็กซ์เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายผู้หญิง
พี่กลัว ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายนะครับ
บอกอย่าพูดดิพี่ยิ่งเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วเขาบอกว่าแล้วพอหนูบอกว่าหนูจะมาเล่าวันนี้ใช่ไหม
เออ
เขาบอกว่า นี่รู้ไหมว่าทำไม พี่อ่ะไม่เคยเจอนะแต่มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งอ่ะที่ทำให้พี่อ่ะกลัวมาจนทุกวันเนี้ย
อุ้ย เออ
หนูก็บอกว่าอ่ะไหนพี่ลองเล่าแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์สั้นๆค่ะ
ครับครับ
แกบอกว่าตอนนั้นที่ว่าแกยังเป็นเด็กอยู่อะ ที่พี่เขายังเป็นเด็กอยู่อะพี่เขาอยู่ที่อยุธยา
อืม
แล้วมันเป็นบ้านสมัยเก่าอะซึ่งหนูอะ ก็นึกภาพไม่ออกหรอกค่ะว่าพี่เปว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เขาบอกว่าประมาณสัก2-3 ทุ่มเนี่ยค่ะ เหมือนเขาก็นั่งเล่นกับน้องเขาอะเขามีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
แกก็นั่งเล่นเหมือนเด็กเล่นกันนะคะพี่เป
อืม
เอาผ้าห่มมาคลุมโปงกับน้อง
อา
แล้วเปิดออก แล้วก็จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋กันอย่างเงี้ยเหรอเออๆ
ใช่
ครับ
จังหวะที่เขาแบบคลุมผ้า พอคลุมไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีแสงไฟข้างนอกอ่ะมันลอดเข้ามาทางใต้ผ้าห่มใช่ไหมคะ
อาๆ
พอเปิดออกมามันก็สว่าง แกก็จ้าเอ๋แบบเนี้ยไปเรื่อยๆจน มันจะเป็นรอบ สุดท้ายแล้วแหละมันแกจะคลุมโปง
อืมๆ
แล้วมันมีแสงอะลอดเข้ามาใต้ผ้าห่ม
ครับ
แกก็เห็นหน้าน้องแกแหละค่ะที่อยู่ข้างหน้า
เออ
แต่มันมีหัวน้องแกอีกหัวหนึ่งอะค่ะอยู่ข้างๆตรงไหล่อะค่ะพี่เป้
โอ๊ย
พอแกเห็นอย่างนั้นอะแกตกใจแกก็เลยเอามือจับไอ้หัวนั้นอะที่อยู่ตรงไหล่น้องแกอะ
เออ
แกบอกว่าสัมผัสอะมันคือจับหัวคนเลย
คือคุณเอ็กซ์เขายังไม่ได้เอาผ้าออกมาใช่ไหม
ยังค่ะ
เออๆ
จับไว้เสร็จปุ๊บพอเขาเปิด ผ้าออก
ปั๊บ
เหมือนแกจับอากาศอะพี่
อ้าว
ไม่มี
เฮ้ย
คือแบบหายแบบหายไปเลยอะหายคามืออะ
โอ๊ย
พอเห็นนั้นเสร็จปุ๊บแกก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่ก็เลยเลิกเล่นแล้วพี่อะก็เลยไปเล่าให้ย่าฟัง
อืม
แล้วย่าบอกว่านั่นแหละ
เออ
เล่นจ้าเอ๋เล่นซ่อนหาตอนกลางคืนอ่ะเขาคงอยากมาเล่นด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่พี่เอก็บอกว่าทุกวันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พี่เจออะมันคืออะไร
โอ๊ยแล้วพี่ก็ทำยังไงตอนที่เขาจับอยู่แล้ว แล้วเปิดมาไม่มันหายไปกับมืออย่างเงี้ย
ก็ ตกใจค่ะตกใจแล้วก็เลิกเล่นตอนนั้นเลย
คือลักษณะที่อีกหัวนึงอะคือก็เป็นเด็กใช่ไหม
เป็นหัวน้องเขาเลยค่ะเป็นหน้าน้องเขาเลยค่ะ
อ๋อแต่มีอีกคนแต่มีอีกหัวหนึ่ง
เป็นคนคนเดียวแต่มีสองหัวพี่เป๊ะ
โอ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะเออ แล้วพี่เอ็กซ์เขาคิดยังไงวะกับการที่ไป เอามือไปจับอะ เออ
เขาอยากรู้ ตอนนั้นอะเขาอยากรู้ก็เหมือนแบบเราจับผ้าห่มสองมือไว้คลุม
นึกนึก เออเข้าใจนึกภาพนะ น้องนินึกตามพี่นะโดยปกติของคนทั่วไป ถ้าคนที่คุมโปงอยู่มีผ้ามีแสงลอดเห็นเงาอยู่ แล้วเราก็รู้อยู่ว่าไอ้คนที่เราเล่นจ๊ะเอ๋เนี่ยคือน้องเราแล้วก็มีแค่คนเดียวซึ่งเราเล่นกันแค่สองคนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ สองคนค่ะ
เมื่อเราคุมผ้าไปปุ๊บ แล้วเรามองลอดผ้าเนี่ยเราเห็นว่า อยู่ๆเนี่ยมันก็มีใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งอ่ะที่เป็นน้องหน้าตาคล้ายน้องของเราเนี่ย นั่งอยู่หรือว่าออกมาอีกหัวหนึ่งอ่ะเป็นเราเนี่ยก็ต้องเปิดผ้าทันทีนึกออกปะ
ใช่ค่ะแต่พี่เขาบอกว่าพี่อย่าจับหัว
เออ นั่นไง
พี่อยากรู้ว่าคืออะไร
เฮ้ย
พอจับเสร็จปุ๊บอีกมือหนึ่งพี่เลยเปิดผ้าห่มพอพี่เปิดผ้าห่มออกมาแล้วมันไม่มีอะไรเลยนี่มันเป็นอากาศว่างเปล่า
โอ้ย
แต่ตอนที่พี่จับอ่ะมันคือสัมผัสของหัวคน
อืม เออเนี่ยแหละฮะคนโบราณโบราณหรือว่าคนแก่อะไรสมัยก่อนนะเวลาเขาบอกเขาเวลาเขาบอกพวกพี่เหมือนกันเวลาเล่นจ๊ะเอ๋หรือว่าเล่นซ่อนหาเนี่ยอย่าเล่นตอนกลางคืน เออบางคนจ๊ะเอ๋ ตรงเสาอะ เออมันจะเป็นเสาบ้าน แล้วก็
ค่ะ
โผล่มาเงี้ย อันเนี้ย มันสนุกนะ แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่อย่างน้องนี่เล่าเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวว่ะ นะครับนั่นก็เป็น เรื่องแถมให้นะ
ค่ะ
ขอบคุณมากอ่ะเนี่ยลองไปถามเพื่อนๆแล้วก็ในกลุ่มดูพี่เชื่อว่ามันต้องมีเรื่องสั้นๆแบบนี้มาเล่าให้เราฟัง
ที่จริงมันมีเรื่องอาสาอยู่แต่ว่าหนูอะยังไม่มีโอกาสได้เจอพี่เขาเลย
อ่ะก็ถือว่าไม่เป็นไรรอได้พี่รอได้นะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะน้องนี่ที่มาเล่าให้เราฟังขอบคุณมากๆ
ค่ะเรื่องอาจจะสั้นไปหน่อยนะคะพี่เป้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้น้องนี่ทำอะไรอยู่ฮะ
อ่าหมายถึง
เห็น
ทำ
เห็นเออยังทำอยู่ไหม
ขนม ทำค่ะทำแค่ลูกค้าสั่ง
ผูก อ๋อเหรอ
ผูกรัก
ขนมผูกรัก
ใช่ค่ะ
เอออ้าวทำยังไงอะมีถ้าใครอยู่แถวใกล้ๆนี้จะสั่งยังไง
ก็ โทรมาสั่งได้นะคะเป็นเบอร์ของหนูเอง
อืม ครับ
ก็เป็นชื่อขนมผูกรักน้องก้าวค่ะ หาค่าขนมให้ลูก
อืม เออเออเออ อ่าแล้วก็อยู่แถวไหนอะตรงนี้ถ้าเผื่อมีเพื่อนใครอยู่แถวๆนั้นจะได้โทรสั่งได้อะไรเงี้ย
อยู่อำเภอคอนบุรีค่ะจังหวัดนครราชสีมานะคะ
โคราชนะ
ใช่ค่ะ
อ่า อ่ะเบอร์โทรบอกได้ไหม
บอกได้ค่ะ
เบอร์
092
ครับ
634 7980ค่ะพี่เบะ
อืมนะฮะอ้าวใครที่ฟังไม่ทันไปย้อนฟังดูได้นะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง09
ค่ะ 092
ครับ
634
อ่า
7980ค่ะพี่เป้
7980นะ
ค่ะ
โอเคนะครับน้องนี้ขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะพี่เป้เช่นกันนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ